สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งกับช่องทุ่งพุทราครับ วันนี้ ทีมงานปลูกมันหลังจากทำงานกันมายาวนาน ปลูกมันไปหลายร้อยไร่
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายกับปลูกปิดท้ายอีก สามไร่ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้ว กำลังล้างเครื่องไม้เครื่องมือล้างรถ เก็บข้าวเก็บของ ทางเฒ่าแก่ก็จะเลี้ยงตอบแทนวันนี้ว่าดูบรรยากาศสบายๆของทีมงานบ้านตะปัน ทีมปีจัก มาดูว่าเมนูวันนี้มีอะไรได้ความคลึกครื้นสนุกสนานหลังจากทำงานกันมาเหน็ดเหนื่อย นะครับ ตอนนี้กำลังไปซื้อเนื้ออยู่กำลังก่อไฟย่าง นี่ย่างย่างอะไรย่างหมู ย่างหมูเครื่องในหมู
เอามาแล้วเอามาตะบาน
มา เ
เมนูวันนี้ก็มีหมูย่างมีคอหมูย่าง เมื่อกี้เพิ่งไปซื้อ เนื้อมาเย็ก วันนี้เป็นบรรยากาศสบายสบายของทีมงาน
เขาจะกินในสปาย
ใครอยากติดต่างจิตอยากอยากติดต่อจ้างต่อ เออมีมีท่านได้เคยเห็นหัวหน้านาหัวหน้าทีมเลย ทุกวันมีแต่ทำ
เรียกว่านาที
ทุกวันมีแต่ทำงานแล้วก็คุม กลัวดำ
นั่น
จะกี่กลัวไปไหนดำจนบันนี้เถอะ นี่คือโฉมหน้าของหัวหน้าทีมพี่จักร นะครับ ใครสนใจจะจ้างงานต่อติดต่อได้ทำได้ทุกอย่าง ยกเว้นยกเว้นแต่เป็นรัฐมนตรีเป็นไม่ได้ มีชอบ
ไอ้อุ้ยก็มี
แต่ตับมันมาหน่อยครับ
ไอ้อุ้ยก็มีลูก
แต่ตับเลย
มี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 
เบอร์
เนี่ย
ได้จะเหนือมา
นี่ยองนมงัวเนี่ย
จ้ะ
ถ้าชานนท์มาให้โทรหาทุกคนอ่ะเดี๋ยวบูความเดียวกันเอา
อืม นี่มันขาดแต่นมเลย ครับไปอาบน้ำสามชั่วโมงอยู่
แล้วฉันไปอาบน้ำก็เด้อว่ะฉันจะหลบไปไหนคนเขาแล้วฉันจะมาว่ะ
ไปแป๊บนึง ไปแป๊บนึง
พระเอกเนาะพระเอกเนาะ
โมไซค์ที่ไปเปลี่ยนให้ไว้แขวนคนเขา แล้วจะเอาโมไซค์จากผัวมา ที่เพื่อจะได้ขายก็
ให้ให้ให้
ก็จะรู้จักกันอยู่หรอกถ้ายังแซว
เดี๋ยวปีใหม่ก่อนโอ้สงกรานต์ก่อน นี่ไงนี่เจนด้วยนี่นะเบี้ยนี่เลย เจ้าศูนย์เปอร์เซ็นต์
เอาแก้แก้วน่ะหนึ่งไปไหนล่ะ
อืม พอก่อน
เหนียวนะ
ครับหยุดก่อน
เดี๋ยวว่ากับเขา
วันวะ
มามานะหนึ่งให้ซื้อของให้ได้นาย นู่น
ทำไมล่ะ
นะหนึ่งให้ซื้อของให้ได้
ไอ้เหี้ยติดต่อเข้ามากินไม่ได้แล้วเนี่ย
มันเมาเร็วมันเมาเร็วกินเร็ว
บ้านก็ ไม่เป็นไรอันนี้แหละ
มีต้นเป็ดต้นไก่ต้นวัวเนาะ
ขันให้เองฟังเอง คนเขาจะเข้าฝันน่ะนะ
อยู่คนเดียว
เอาต้น
เอาเขาชอบ
บอกเลยนะ
แล้วเนี่ยพูดกันก่อนดีกว่า
เขาชอบเรา
ยังไม่ได้เรียก
ให้มัน
ขาว
เลย
คุณให้มันคุณคุณก่อนก่อนซื้อ
เออ
มางวดแรกนี่ลำบากเลย มามึงสองหวด พิษมดไปตั้งสองพันมึงกูกลางเดินบานนะมึงไกลกู
นี่การหลับ วันแรกลำบากก็ได้ใช่จัด
พี่น้องกันนะฉันนี่เลย
ทำอะไรวะ
เรื่องนี้เนาะไปดูของเขา
ตัว
พี่น้องก็
เราคนที่ตกรถนั่นลองดูได้น่ะ
ถ้าแกะ เอาโคกหรือเอาเป๊ปซี่
รั่วจริงๆเลย
กินข้าวจุกอยู่
เออสามกับป๋องอย่างนี้เป็นไรเลย
หลังจากปลูกมันแล้ว ฝนตกเบิดคืนเลยเมื่อคืนเนี่ย ก็ไม่หมดคืนหรอกแต่มาตกตอนดึกๆแต่ว่าตกมาตลอดจนถึงตอนเช้าเนี่ย เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดชักดีไม่ดีก็คนปลูกมัน ตอนนี้ก็ยังเมฆครึมอยู่เลย โอ้มะม่วงต้นนี้มองเห็นมะม่วง เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้โอ้ลูกดิบๆกำลังเปรี้ยว เห็นมะม่วงก็อยากกินดอกแค เดี๋ยวจะเดินไปดูดอกแคต้นแคสักหน่อยมีต้นแคอยู่ใกล้บ้านอยู่ต้นหนึ่ง ปีที่แล้วก็เก็บได้กินอยู่แต่ว่าปีนี้จัก ออกหรือยัง โอ้ยยังมีออกเลยดอกแค เลยมะม่วงจีสุกก่อนมะม่วงถ้ามันสุกแล้วมันก็หวานมันกินมีอร่อยแล้วก็ดอกแค เห็นหล่นอยู่สามดอกสี่ดอกห้าดอก เอ๊ะปีนี้ทำไมมันออกช้า มีเป็นต้นแค่หน้าที่อยู่ไกลบ้าน แต่ก่อนนี่แค่ต้องไปหาเก็บตามทุ่งนา แต่พอมาช่วงหนึ่งระยะหนึ่ง ต้นแค่ก็จีค่อนข้างจีหายไป โอ้มีผึ้งนะ โอ้อยู่สูงโพดทำไงจะเอาได้เนาะผึ้งนี่เนาะ แค่นี้มันเป็นพืชสมุนไพร นะแต่กินบ่อยๆกินหลายๆก็จีสามารถ ต้านมะเร็งได้ ก็จะมีอยู่ตามทุ่งนาทั่วไป ช่วงหนึ่งเขาก็จะขุดนิยมขุดเอาไป ขายให้กับ พวกจัดสวน ต้นแค่นาก็จะเหลือหน่อยลง ก็ไปอยู่แถวปั๊มน้ำมันไปอยู่แถวสวนหย่อมอย่างนี้ ใครอยากกินแค่ก็ต้องไปหาทำปั๊มน้ำมันแล้วช่วงหนึ่ง แต่เดี๋ยวนี้เขาชาวบ้านเขาก็เริ่มปลูกขึ้นมานะตามตามหนองน้ำตามที่สาธารณะเอาไว้กินดอกเพราะเขาเห็นว่าดอกมันสวยดีแล้วมันค่อนข้างจะหายไป ก็ แต่เป็นเด็กหน่อยกินดอกแคมันก็ขม พวกดอกแคพวกสะเดาพวกนี้ขมเด็กหน่อยไม่ชอบ ก็ได้ยินแต่คนเฒ่าพูดว่าใครกินไม่ได้เนี่ยแสดงว่าอายุมีถึง กินแล้วมีรสชาติขม เออก็คือจริงๆอย่างเขาว่าแต่ก่อนเป็นเด็กหน่อยก็มีกินเหมือนกันมันขมพูด แต่พอเดี๋ยวนี้โอ้ยิ่งกินยิ่งอร่อย ตามสไตล์โคราชดอกแคนี่ก็น้ำพริกปลาผง ใส่ปลาผงป่นลงไปแล้วก็ ซับมะม่วงดิบๆเปรี้ยวๆใส่โอ้ยอย่างเข้ากันเลย แต่ปีนี้จักกินได้กินไม่รู้กลัวมะม่วงสิแก่ก่อนเนี่ย ฝนตกอาจจะมีแรงเท่าไรแต่ว่าก็พอมีต้มอึ่งให้กินอยู่พอมีอึ่ง ออกอยู่ มีคนไปหาอึ่งมาได้มาต้ม ปกติถ้าฝนตกแรงๆมันก็น่าจะ ยังพอมีให้กินอยู่ครับอึ่งแถวนี้ ก็เป็นอาหารธรรมชาติของ คนในชนบท ได้มา เจ็ดแปดตัวเก้าตัวพอต้มแจกกันกินอยู่ รอดูฝนต่อไปถ้าเกิดมันตกแรงเนี่ย ก็จะมีคนไปหาอึ่ง วันนี้ฝนตกดี ก็เลยมาดู เดินมาดูนานิดนึงมันเป็นยังไงเดิน เอ่อ ก็จะมืดๆนิดนึง เพราะว่าฝนตกแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็ยังครึมฟ้าครึมฝน ฟ้าร้องครึมครึม มีเมฆไหลเอื่อย ก็คงจะเป็นอย่างนี้ทั้งวันแหละวันนี้ หลังจากหลายวันที่ผ่านมา ฝนตกดีชาวไร่ เขาก็ปลูกมัน ตอนนี้งานไร่ก็เสร็จแล้วเหลืองานนา เป็นอาชีพหลัก ของคนในแถบนี้แถบบ้านพุทราตำบลระกาใหญ่ ตรงที่ยืนอยู่นี่ก็เป็นบริเวณชายทุ่ง ทุ่งนา อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็อยากมาดูอยากมาเห็น นะครับ ก็เริ่มมีหญ้าเขียวครึมขึ้นแล้ว ฝนตกก็เลยมีหญ้าขึ้น เดี๋ยวสักหน่อยชาวบ้านเขาก็คงจะเริ่มมาไถนากันเพราะว่าหญ้ามันจะรกโพดมันจะทำนายาก เสร็จงานไรแล้วก็เหลืองานนา หน้าแถบนี้ จะทำเป็นนาหน้าหวาน เขาทำเป็นหน้าหวาน อ่ามีค่อยมีใครดำกันแล้ว แทบไม่มีเลยแหละเพราะว่านามันมีเหมือนเมื่อก่อน ถึงเวลานาทำนาจริงๆช่วง มิถุนากรกฎา ฝนก็มักจะทิ้งช่วง ทำนาหว่านนี่พอฝนตก ช่วงหลังสงกรานต์ ประมาณเดือนพฤษภานี่เขาก็หว่านเขากันเลย หว่านแล้วก็ต้องไปลุ้นว่ามันจะฝนทิ้งช่วงไหม อย่างหนึ่งการทำนาดำนี่เดี๋ยวนี้มันหาแรงงานยาก ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนนี่ครอบครัวหนึ่งก็จะมีคน มีลูกมากเนาะ ครอบครัวหนึ่งมีลูกเจ็ดคนแปดคนสิบคนก็มี ก็ใช้แรงงานในครัวเรือน แต่เดี๋ยวนี้มีลูกอยู่สองคนเขาว่าลูกมากจะยากจน ทำให้แรงงานน้อยลง นอกจากแรงงานลูกน้อยแล้วก็ยัง ส่วนใหญ่ก็จะเรียนหนังสือไปอยู่ในเมืองไปทำงานในเมืองกันหมด เหลือทุกคนเฒ่าเฝ้าบ้าน รุ่นวัยรุ่นมาดำนามาทำนานี่หายากแล้ว มีน้อยมากแล้ว นะ ก็เลยทำนาดำกันมีไหวจะไปหาจ้างแรงงานก็หาแรงงานยาก ไม่ทันกิน ก็เลยต้องหันมาทำนาหว่าน หว่านพฤษภาก็ไปรุ่นถ้าเกิดมัน มีงอก ก็ต้องหว่านไหมบางที ทำนาหลายรอบครับ บ้านนี่ บางทีสองรอบสามรอบ โอ้ทำอย่างกับนาปีนาปรังนาปีนาปรังสลับเลยแต่จริงๆไม่ใช่ ทำสองรอบสามรอบก็แล้วแต่แต่ได้เกี่ยวรอบเดียว <laughs> มันแรงเดิง เออเจอ น้ำท่วมเดิงนาน้ำตรงนี้น้ำมันที่มา หลาย ช่วงเดือนกรกฎา นี่ชีแรงแต่พอไปถึงช่วงตุลาถึงต้นพฤศจิกาเนี่ย ไกลๆที่เกี่ยวเขาหนึ่ง น้ำถึงเริ่มที่มา มันเป็นฤดูมรสุมพอดีเนาะแถวนี้ ก็เดือดร้อนกันแหละที่นี่วันไหนปีไหนน้ำมาเกิน ก็ทำให้ต้อง ถึงกับ ล่มจมไปเลยนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็คงมาเริ่มไถยังไม่ได้ไถหว่านหรอก ก็แค่ไถ ไถกำจัดหญ้า กำจัดวัชพืชเพื่อเตรียมในการทำนารับต่อไปช่วงนี้ก็ใกล้สงกรานต์แล้ว ดอกคูณก็กำลังออกดอกสวยงามต้นใหญ่นี่ดูท่าทางชิดกอยู่ แต่ตอนนี้เพิ่งเริ่มออก ยังไม่มากไม่ไม้ ยังกำลังจะเริ่มบาน ส่วนต้นน้อยนี่ โอ้ต้นน้อยนี่บาน นะครับ ต้นยังน้อยอยู่แต่บานเต็มต้นเลย นะครับก็เริ่มสวยงามแหละเป็นสัญญาณของสงกรานต์ใกล้ที่มาถึงแล้ว ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุ่งพุทรา คลิปนี้ ลุงทุ่งกับทีมงานก็ต้องขอจบก่อนลากันก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับจะได้หาสาระดีๆมา ความสวยงามมาฝากท่านผู้ชมอยู่สม่ำเสมอสวัสดีครับ